ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีกระต่ายป่าแสนซนตัวหนึ่ง มันเดินชมแมกไม้ที่เขียวขจีอยู่อย่างเพลิดเพลิน เมื่อพบปะกับสัตว์ตัวใด กระต่ายก็จะเข้าไปทักทาย แต่ก็ไม่มีสัตว์ตัวไหนอยากจะคุยด้วย เพราะนิสัยของกระต่ายมักจะชอบโอ้อวดนั่นเอง ไงเจ้าเต่านั่งทำอะไรอยู่ละเนี่ย กระต่ายเอ่ยทักทาย ข้าก็มาดูอะไรเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ เจ้าเต่าตอบ กระต่ายได้ทีก็พูดขึ้นว่า นี่เจ้าเต่า บรรพบุรุษของข้าแม้จะเคยวิ่งแข่งกับบรรพบุรุษของเจ้าแล้วแพ้ แต่ถ้าเป็นข้า ข้าไม่มีทางแพ้หรอก เจ้าเต่าได้ยินดังนั้นก็หันมามองหน้าด้วยสีหน้าเอือมระอา ข้าว่าเจ้ากับข้ามาลองวิ่งแข่งกันไหมล่ะ กระต่ายท้าทายเต่า ข้าน่ะไม่มีเวลาหรอก เจ้าเต่าตอบพร้อมกับลุกขึ้นเดินจากไปเพื่อตัดความรำคาญ วันหนึ่ง เจ้ากระต่ายก็ออกมาเดินเล่นตามปกติเหมือนที่มันทำทุกวัน วันนี้อากาศดีจังเลย แถวนี้อากาศเย็นสบายดีเหลือเกิน ต้องหาที่นอนสักตื่นดีกว่า มันคิดได้ดังนั้นจึงไปหาที่นอนที่โคนต้นมะพร้าวและหลับไปอย่างมีความสุข ในขณะที่มันหลับพักผ่อนอยู่นั่นเอง กระต่ายก็ต้องตกใจตื่นขึ้นเพราะเสียงดังตูม กระต่ายรู้สึกว่าข้างตัวของมันเกิดแรงสั่นสะเทือนปานฟ้าถล่มลงมา ด้วยความตกใจมันรีบวิ่งออกจากโคนต้นมะพร้าวอย่างรวดเร็ว ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่มแล้ว มันวิ่งไปกับตะโกนร้องไป ที่ข้างหน้ามีหมีตัวหนึ่งกำลังกินรังผึ้งอยู่ มันมองดูเจ้ากระต่ายที่วิ่งตะโกนโหวกเวกอยู่ เจ้าหมีจึงร้องถามขึ้น กระต่ายเกิดอะไรขึ้น หนีเร็วหนีเร็ว ฟ้าถล่มแล้ว เจ้ากระต่ายตอบพร้อมกับวิ่งไม่หยุด เจ้าหมีได้ยินดังนั้นก็วิ่งตามกระต่ายไปในทันที เจ้ากระต่ายก็ยังวิ่งตะโกนไปว่าฟ้าถล่ม โดยมีหมีวิ่งตามไปด้วย บรรดาฝูงสัตว์ต่างๆ เมื่อได้ยินดังนั้นและเห็นต่างก็พากันแตกตื่นวิ่งหนีเอาตัวรอด วิ่งไปได้สักพักใหญ่ เจ้าหมีก็ได้ตะโกนถามขึ้นว่า เฮ้พวกเราหยุดก่อน เจ้าหมีหันมาถามเจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย เหตุการณ์ฟ้าถล่มน่ะ มันถล่มตรงไหนล่ะ เจ้ากระต่ายก็เอ่ยขึ้น ฉันนอนหลับอยู่ จู่ๆแผ่นดินข้างตัวฉันก็เกิดสะเทือน หากไม่ใช่ฟ้าถล่มลงมาแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราไปดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหมีเอ่ยขึ้น สัตว์ทั้งหมดจึงเดินย้อนมุ่งหน้าไปที่ที่เจ้ากระต่ายบอก นั่นไงที่ฟ้าถล่มลงมา เจ้ากระต่ายบอกแล้วชี้ไปยังที่ที่มันเคยนอนอยู่ โดยเจ้าหมีเดินเข้าไปพิจารณาดู เจ้าหมีสังเกตดูรอบๆต้นมะพร้าว มีลูกมะพร้าว 2-3 ลูก ข้ารู้แล้วที่ฟ้าถล่มอย่างเจ้ากระต่ายบอกน่ะสาเหตุมันมาจากอะไร นี่ไงล่ะตัวการที่ว่าฟ้าถล่ม เจ้าหมีหยิบมะพร้าวขึ้นมาดู ลูกมะพร้าวมันคงหล่นลงมาข้างๆเจ้าตัวกระต่าย ขณะที่มันกำลังหลับอยู่นั่นแหละ มันตกใจก็เลยเหมาว่าเป็นฟ้าถล่มลงมา ทีหลังน่ะดูให้แน่ใจก่อนนะ อย่าทักว่าเป็นไอ้โน่นไอ้นี่ เจ้าหมีพูดจบก็เดินไปพร้อมกับสัตว์ตัวอื่นๆ ปล่อยให้เจ้ากระต่ายยืนซึมอยู่แต่เพียงผู้เดียว